โอเคนะครับเนื่องจากว่าเมื่อกี้เราเจอปลาคนไทยเรียกอีโต้มอญนะครับ โอ้โหโดนฝูงโต้มอญถล่ม มา
โดน
แล้วตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่กินแล้วสาวจะลงเหรอ
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
คนหลงรสสาวตามสวัสดีครับโอเคเราก็กลับกันมาที่ชุมพรแล้วนะครับกับบุคคลที่เราคุ้นเคยพี่ตู่สวัสดีครับคุณสวัสดีครับตอนนี้เราก็ไหลต่อมาจากเกาะกันตานะครับมาเกยตื้นอีกทีที่ชุมพร
สวัสดีครับ กระตื้น
เกยตื้น
เป็นปลาวาฬหรือเปล่าครับ
อย่าเป็นปลาวาฬนะฮะเดี๋ยวกลายเป็นสัตว์อนุรักษ์ โอเควันนี้นะครับก็เหมือนเดิมคอนเทนต์ออกทะเลหาวัตถุดิบง่ายๆไม่ใช่เขตอุทยานแน่นอนรอบนี้
ครับออกไปข้างนอกครับ
มีบทเรียนออกไปข้างนอกนะครับก็เดี๋ยวเราจะเรียกว่าออกเรือไปตามซังใช้คำว่าวิ่งเดี๋ยวมาแซวอีกว่าจะวิ่งได้ยังไงเรือมันไม่มีขาน่ะรู้ทันละรู้ทันละพี่ภูมิเล่นมุกบ่อยแต่เบื้องต้นเนี่ยยังไม่อยากพูดว่าเราล่าอะไรเพราะว่าพี่ภูมิมาทีไรเราจะไม่ไรดิไม่ได้เราจะหาข้าวเช้าไม่ได้งั้นเราจะเจอตัวอะไรเดี๋ยวให้ท้องเลยผู้กำหนดโอเคเดี๋ยวทำเวลาหน่อยดีกว่าผมออกมาสายครับสายครับตามโอเคครับเดี๋ยวเจอกันกลางทะเลไป โอเคนะครับเนื่องจากว่าเมื่อกี้เราเจอปลาคนไทยเรียกอีโต้มอญนะครับเราไม่อยากพูดคำหยาบคายเลยเป็นคุณโต้มอญแล้วกัน
คุณต้มมอน
คุณโต้มอญนะครับเดี๋ยวค่อยสาระเรื่องปลาตัวนี้แต่ว่าเขาอยู่แถวผิวน้ำอยากมีฟุตสวยๆมาให้ดูก็เลยเดี๋ยวเราจะส่ง Go Fish Cam ลงไปก็ลองลากหัวเจ็ตนะครับเป็นเหยื่อปลอมอีกแบบหนึ่งผ่านตรงซังดูว่าเราจะหาภาพตอนปลาคุณโต้มอญเนี่ยกินเหยื่อให้ดูได้ไหมนะครับ อุ้ย3ตัว โดนได้แล้วเรียบร้อย หลุด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหตีไม่ได้เลยว่ะเหยื่อเบาเกินคือด้วยน้ำหนักของเหยื่อจิกอะครับมันจะหนักไปทำให้ปลาพวกนี้เวลากินแล้วมันชอบกระโดดเนี่ยสะบัดหลุดแล้วมีอุปนิสัยหนึ่งอย่างคือถ้าเกิดหลุดแล้วเนี่ยหายทั้งฝูงเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังฮะ ไม่ทัน โอ้โหนี่ไงโดน เอาหลุด เอา
ทำให้เชื้อไม่สวยครับ ได้ดิ
ต้องอธิบายว่าโต้มอญนะครับเป็นปลาที่ถ้าเกิดมันกินเหยื่อจิกเนี่ยมันสะบัดหลุดง่ายมาก โอ้โหตีไม่ได้เลยว่ะเหยื่อเบาเกิน
ฮัลโหล
มันไม่กัดอ่ะ คือด้วยน้ำหนักของเหยื่อจิกอะครับมันจะหนักไปทำให้ ปลาพวกนี้เวลากินแล้วมันชอบกระโดดเนี่ยสะบัดหลุดแล้วมีอุปนิสัยหนึ่งอย่างคือถ้าเกิดหลุดแล้วเนี่ยหายทั้งฝูงเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังฮะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
ของพี่อุ้นไม่กินเลยเหรอครับ อุ้ยโดน โอ้สวยมากครับ สายต้องตึงนะครับ สาระตั้มรอแห้วนะครับ
ทำไมคุณตั้มมาก่อนคุณวุฒิอะครับเนี่ย เอ๊ยยังไงเนี่ยเอ๊ะ
มันก็มาตรฐานปกตินะครับ เนี่ยนะเวลาไม่ได้ถ่ายรายการคู่พี่ภูมิมันเหมือนไม่มีใครขิงกันเองอะ
เดี๋ยวผมจะโชว์
ขี้โม้ก่อนเพราะว่าก็ได้ปลามาตัวนึงแล้วถือว่ามีผลงานแล้ว นิชเดอธานีหมู่บ้านไลฟ์สไตล์ครบวงจรพร้อมย้ายเข้าทั้งเช่าและขาย King Mackerel นะครับหรือว่าปลาอินทรีนั่นเองนะครับก็จะล่าเหยื่อเหมือนอินทรีเลยนะครับเน้นการพุ่งเข้าหาเหยื่อด้วยฟันอันแหลมคมเหมือนกรรไกรครับอ้าปากไปอย่างเงี้ยฟู่ก็แบบชนเหยื่อทีนึงให้บาดเจ็บก่อนแล้วก็ย้อนกลับมากินนั่นแหละทำไมเราชอบใช้เหยื่อหัวแดงกับตัวขาวเพราะว่าหัวสีแดงเหมือนเลือดออกมาเราจะให้ไตเอ็มทำเทคนิคอิเคจิเมะนะครับเป็นเทคนิคที่ผมไปเรียนรู้มาจากชาวประมงญี่ปุ่นในการทำให้ปลาเนี่ยเป็นเรียกว่า sasimi เกรด ก็ปลิดชีพเขาให้ทรมานน้อยที่สุดอันนี้ใครจะ ทำปลาอินทรีนะครับแนะนำว่าระวังให้มากๆควรใส่ถุงมือนะครับก็ใส่ถุงมือฝั่งมือที่กำลังแทงไม่ใช่อีกฝั่งหนึ่งเพราะไม่งั้นเราจะเสี่ยงมือเราอันนี้คือเราแทงเขาหนึ่งทีปิดชีพเขาไปเลยความทรมานอะเรียกว่าน้อยที่สุดนะครับเพราะว่าเราจะไม่ปล่อยให้เขาดิ้นกระเดวกระเดวอยู่แล้วเราจะไล่ลวดเข้าไปเพื่อทำลายเส้นประสาทอันนี้ทำให้ระบบย่อยสลายช้าลงไปถึง 48 ชั่วโมงนะครับก่อนที่เราจะปาดคอด้วยแผลเล็กที่สุดเอาเลือดออกเพราะเลือดคือสิ่งที่ทำให้เนื้อปลาเนี่ยเหม็นคาวแล้วก็รสชาติไม่สะอาดนะครับเนี่ยอันนี้คือไม่ใช่เขามีชีวิตนะครับแต่เป็นระบบกระตุ้นของกล้ามเนื้อนะครับคืออันนี้คือเป็นการทำลายเส้นประสาทสีเขาจะซีดไปแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวเขาจะกลับมาแน่นใหม่นะครับโอเคมีปลาแล้วเย้โดนไปตู้
ลืมปิดเบรก
มาเลยปลาโดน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 
โต้มอญเต็มเลยครับ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
เดี๋ยวอย่าไปอยู่ฝั่งเดียวกันหมดนะครับ
จะอยู่ฝั่งเดียวกันนะ
อันตราย
โอ้ ปลาเหยื่อนะครับวิถีชาวบ้านนะครับเราไม่อยากทรมานสัตว์นะครับแต่จะหาปลาก็ต้องทำแบบนี้ โดนแล้ว ปิ้วนี่กระโดดแล้ว ว้าวดู โอ้โห ฝั่งโน้นฝั่งโน้นโน่นโน่นโน่นว้าว
มันอยู่เป็นฝูงของพี่ตั้ม
ใช่ครับพวกนี้เขาจะอยู่เป็นฝูงเยอะมากครับนี่ถือว่าขนาดเล็กนะครับเพราะเขาสามารถโตได้ถึงแบบ20 กิโลกรัมบางทีขึ้นไปก็ผมจะไม่เป็น50ก็ถึงนะใหญ่ๆนะเขาจะเรียกภาษาไทยว่าโบตัวผู้นะครับโบเหมือนจ่าฝูงอ่ะโอ้โหตัวใหญ่มากใครเคยดูคนหัวครัวจะมีอยู่เทปนึงได้ตัวใหญ่ประมาณ 7-8 โลเหมือนกันไซส์สวยอยู่เดี๋ยวค่อยไปล้างนี้ ไหนวะ ที่ได้ตัวใหญ่กว่าเพื่อนตัวหนึ่งก็ได้เฮ้ยแล้วมีคนมีปลาในน้ำเหรอไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหเสียงโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้เป็นปลาที่สู้เบ็ดได้เร้าใจมากนะครับความสามารถในการโดดของเขาเนี่ย ต้องมีพละกำลังขนาดไหนถึงจะทิ้งตัวโดดออกมาจากน้ำได้ขนาดนี้เวลาเขาไล่ล่าเหยื่อนะครับโอ้โหปลาบินก็ปลาบินเหอะมีปีกอะหนีเจ้านี่ไม่ได้หรอก เฮ้ยชิบเป่งละ ได้อยู่ได้อยู่ จ้าเรียบร้อยเย้โดนฝูงโต้มอญถล่มทำไมนับวันกูเสียงเหมือนพี่ภูมิขึ้นทุกทีวะ
ออมโมสิตครับ
ออสโมซิสมันคือการแลกเปลี่ยนของเหลวแล้วพี่ตู่ไม่โอเคไม่โอเคสาระตั้มดีเจภูมิผมมีคู่จิ้นได้หลายคู่มึงห้ามจิ้นกูกับพี่ภูมิ
ถามจริงได้เสียกันยังครับเนี่ย
สองสองเอ้ยยังแม่นี่มันโดนอะไรเนี่ย สังเกตหัวเขานะครับเขาจะมีถ้าเป็นตัวที่แบบหัวมันทรงเหมือนมีดอีโต้ที่มาของคำว่าอีโต้มอญเนี่ยก็คือทรงมีดตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับดูที่แต่เอ็มจะแม่นไหมได้ยากมาก
ตั้มมี
โอ้แม่นเว้ย
คันโต้มอญอีกคันดีกว่าครับ
โอ้ เขาแม่นนะฮะสรีระสีเขาจะเปลี่ยนเลยโต้มอญเป็นปลาที่เรียกว่าสีเขาเนี่ยเวลาเขาตกใจเนี่ยเปลี่ยนแบบระยิบระยับเป็นสีฟ้าสีเขียวสีทองอีกชื่อหนึ่งของเขานะครับคือโดราโดนั่นเองนะครับซึ่งแปลภาษาสเปนนะผมจำไม่ผิดภาษาสเปนหรือโปรตุเกสก็เหมือนกันมั้งภาษาสเปนเนี่ยแปลว่าทองคำนะครับเป็นหนึ่งในปลาที่คนไทยยังทำไม่ค่อยเป็นนะนอกพี่ตู่ใช่ป่ะส่วนใหญ่กลายเป็นปลาเค็มตลอดเลยไอ้ปลาหวานหรือปลาเค็มครับ
เป็นปลาหวานด้วยปลาเค็มด้วยครับ
เป็นปลาหวานปลาเค็มก็ถนอมเอาเพราะว่าไม่รู้จะทำสดกินยังไงเกล็ดเขาค่อนข้างน่ารำคาญต้องมีเทคนิคเฉพาะในการเอาออกนิดนึงนะครับ
โปรดีโปรแรง สั่งตรงส่งฟรีทั่วกรุงเทพและนนทบุรี
เอาโดน โอ้โห โอ้โหแรงอุ้ยอันนี้เป็นสูง อุ้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้โห
โอ้โห
เอางี้เลยฮะ
โคตรโหดอ่ะ เอ้ยมันโดนเหรอเรียบร้อย
Action มา
จังหวะที่เราโอ้โหเต็มเต็ม
แทงนะครับห้ามแทง
ไอ้มาแล้ว
เป็นปลาที่แรงดีมากๆนะครับ ถือว่าเป็นปลาเกมเลย สวยงามครับ
นี่มาตามมาเต็มเลยตามมาเต็มเลยแล้วเพื่อนก็จะตามนะครับที่ตามไม่ใช่ว่าเขารักกันนะอันนี้ยืนยันเขาจะมาดูว่าเฮ้ยมึงกินอะไรอยู่กูกินด้วยแย่งกันกินก็สำหรับปลาตระกูลนี้นะครับที่เราเห็นเขาอยู่เยอะๆตามซังเพราะว่าอุปนิสัยเขาอ่ะเขาจะชอบ เดินทางเป็นฝูงเรียกว่าเป็นปลาเพลิจิกนะครับคำที่เราชอบพูดแซวกันในคนหัวครัวเนี่ยก็คือเป็นปลาที่จะว่ายตามกระแสน้ำไปทั่วโลกนะครับเวลาเขาไปเป็นฝูงเนี่ยเขาจะหาที่หยุดพักไม่ว่าจะเป็นทางมะพร้าวที่ลอยหลุดไปกลางน้ำหรือไม่ก็เป็นซังต่างๆนะครับก็จะพบเจอพวกเขาได้เวลามาเป็นฝูงเขาหากินเขาจะล่าเหยื่อเป็นฝูงด้วยกันซึ่งอันนี้เทคนิคที่เราใช้ก็คือสลับกันมีหนึ่งตัวในน้ำตลอดจะได้เรียกเพื่อนเข้ามาเราจะได้ตกเพิ่มนะครับไม่ต้องกลัวนะครับตกให้ตายก็ไม่หมดฝูงง่ายๆเพราะบางฝูงเนี่ยเรียกว่าเป็นหมื่นเป็นแสนตัวนะครับ ง่วงง่วงใช่ไหมไง
จะหลับแล้วใช่พี่ยืนอยู่เหมือนกัน
ลืมซื้อ โด เอาไตตู่ปล่อยปลาเนี่ย โดนแล้ว โอ้โห ฝั่งนู้นฝั่งนู้นโน่นโน่นโน่น วิ่งรุดวิ่งรุด โดน มัด
นี่ไข่เต็มพุงหมดทุกตัวเลย
ดูเหลี่ยมให้ไม่ชนกัน
นั่นแหละครับไปแล้วครับ
โอ้ย โดดแล้วโอ้ มันม้วนตัวด้วย
มา
โดนโดน
แล้ว
โดน
โอ้ตัวนี้ไซส์สวย
วิ่ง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 
ตัวนี้ไซส์สวย ตัวนี้กดแปลกมาก ไม่ยอมโดดเลย
ดึงเลยพี่ตั้ม มันแข็งแรงมากนะ
ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่
กิโลได้พี่ตั้ม
ไม่ใหญ่ก็ติดข้างอะสองอย่าง ไม่โดดเว้ย
โอ้โหหนัก ใหญ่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 
โอ้พี่ตู่ใช้จ่าฝูงมะเนี่ยไอ้จ่าฝูง อุ้ยเชี่ยเดี๋ยวเข้าเสาโอ้ยไปโดดนู่น
โอ้ ย โอ้โห โอ้ของจริง
พี่ตู่วนไปนี่อีกละ
โอ้ มันไม่ยอมโดดเลย
ตัวนี้เขาเก็บแรงเขาเล่นเป็นตัวนี้
ตัวใหญ่ด้วย ไม่ฉลาดนะ
น่าจะจ่าฝูงกดอย่างเดียว
โอ้โห กดอย่างเดียว
แรงดีมาก
นี่ฮะโอ้ ตัวเดียวทำให้พี่ตั้มเหนื่อยได้มันเหนื่อยแล้วมันเหนื่อยแล้ว
ใช่ใช่มันเหนื่อยแล้วกูเนี่ย เอาไม่ขึ้นเว้ย
นี่สู้อยู่
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว โอ้มาแล้วโอ้ตัวสวย
โอ้ยใหญ่ มาครับ
ตัวใหม่ตัวใหม่ โอ้ยวิ่งอีกวิ่งอีกวิ่งอีก
โอ้ยไปแล้ว ตัวเดียวเอาตั้มเหนื่อย โอ้โหเนี่ย boss fight boss fight โอเค ยกไหวไหมเนี่ย ตัวใหญ่ โอ้โห มาปุ๊บเฮ้ย
ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้อันนี้สีเขียวปิดเลย
โอ้เรือ โอ้ยเล่นเอาซะหอมเหมือนกันนะครับกับมาฮิมาฮีตัวนี้ถือว่าเป็น bull ของฝูงนะครับหรือว่าจ่าฝูงนั่นเองนะครับคือตัวผู้ที่ใหญ่ที่สุดในฝูงนะครับก็ถือว่าจะเป็นข้าวเย็นคุณภาพดีของเราเป็นปลาที่ภาษาฮาวายเนี่ยเรียกตรงตัวเลยคือมาฮีแปลว่าแข็งแรงมาฮิมาฮีก็คือแข็งแรงแข็งแรงโคตรแข็งแรงนั่นแหละแรงดีมากแล้วเขามีความสามารถในการโดดสูงมากนะครับอีกชื่อภาษาอังกฤษคือ dolphin fish ไม่มั่นใจเหมือนกันทำไมเรียกว่า dolphin fish ใครรู้ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเป็นปลาที่สีสวยมากมีปริมาณเยอะเวลาเข้าฤดูกาลแล้วก็ความมีคุณภาพเนื้อเนี่ยว่าดีมากน่าจะแปลได้หลายเมนูเลยโอ้สวยงาม เย้ โอ้ก็เป็นอีกหนึ่งวันตกปลาที่เต็มไปด้วยฉากแอคชั่นนะครับเป็นปลาที่เรียกว่าพละกำลังแล้วก็วิธีการสู้เบ็ดเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ก็ไม่ธรรมดาจริงๆโอ้ ก็พอได้สนุกครับแต่เหนือไปกว่านั้นเนี่ยรสชาติปลาตัวนี้เหมือนเดิมผมเชื่อว่าทุกวัตถุดิบถ้าเราหาเหลี่ยมให้กับมันเนี่ยมันสามารถสร้างรสชาติที่น่าสนใจได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรากลับเข้าฝั่งนะตามสไตล์เราไปหาวิธีสร้างมิติรสชาติที่น่าหลงใหลยกระดับให้กับวัตถุดิบดีกว่าแต่วันนี้เนี่ยผมกับผู้พี่ตู่เองก็เหนื่อยกันมาเยอะละเดี๋ยวเราเอาเมนูนี้ไปฝากให้กับบุคคลที่โลกต้องการ เดี๋ยวไปเจอที่ฝั่งครับ
โปรดีโปรแรง สั่งตรงส่งฟรีทั่วกรุงเทพและนนทบุรี
อ้าวโอ้ตกปลาเหนื่อยมาทั้งวันนะครับก็มาที่ร้านประจำเมนูที่ร้านนี้นะครับเด็ดหลายอย่างมากครับปลาที่เราตกมาเขาก็ทำให้ได้ด้วยนะครับโบกี้รสเด็ดร้านนี้ผมชอบมากแต่ นอกเหนือจากเมนูของร้านโบกี้รสเด็ดแล้วอ่ะผมอยากจะเชิญหนึ่งบุคคลที่ผมว่าพี่ตู่ต้องคิดถึงมากบุคคลที่โลกต้องการพี่ตู่น่าจะคิดถึงเขามากแล้วก็ skill การทำอาหารไม่ธรรมดาเลยบอกเลยว่าเราตั้งใจ import มาเลยเปิดตัวเชฟโจ้
มันก็กล้อง slow ได้นะพี่ผมไม่ต้อง slow เองก็ได้
เดี๋ยว Let's go.
สวัสดีครับคุณเจ้า
สวัสดีครับลุงตู่
นี่เหรอเชฟที่ตามหากันมานาน
ใช่ไหมครับ
ที่รอคอยคนนี้นะครับที่มาจากปาร์
ต่างประเทศอ่ะเหรอ
ปาร์เก็ต
เอาตายแล้ว
มีงานเหรอนี่พวกมีงานเหรอ ไปไงครับคิดละสิว่าไม่เห็นเชฟโจ้ในเรือแล้วเชฟโจ้จะไม่ได้มาเทปนี้ก็จะไปกดคอมเมนต์เชฟโจ้ไปไหนเชฟโจ้ไปไหนนี่เราลงทุนให้เชฟโจ้ขับรถตามมาเลย
ครับผม
เรียกว่า warp มาดีกว่าเพราะมาไวมากต้องเปลี่ยนชื่อแล้วจากเชฟโจ้เป็นโดมินิกโทเรโจ้
ใจเย็นพี่ไม่เยอะขนาด
อย่างไวอย่างไว เชฟโจ้เรื่องของเรื่องวันนี้เนี่ยเราไปเจอกับฝูงปลามาฮิมาฮิโดนฝูงโต้มอญถล่ม
ครับ อ่า
รู้จักไหม
โต้มอญ
แน่เขามีความรู้
<laughs> ผมก็ลองมาจากพี่ทีไงพี่
ทีนี้เนี่ยก็คุยกับพี่ตู่ว่าปลาอีโต้มอญที่เรียกกันเนี่ยเป็นปลาที่ราคาต่ำจนน่าตกใจ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าถ้าผมวิเคราะห์เองอะนะปลาอีโต้มอญเป็นปลาที่เวลาเราไปทำสุกเนี่ยคือทำเป็นอาหารไทยสมมติทำเป็นแกงส้มเป็นอะไรเนี่ยเนื้ออาจจะแห้งเพราะเขาเป็นปลาที่แข็งแรงไง
ครับ อ่า
อาจจะกล้ามเนื้อเยอะ
ใช่ใช่
ก็เลยอยากให้พี่ตู่เนี่ยกับน้องหนึ่งเนี่ยที่ปกติเคยกินปลาอีโต้มอญเป็นแบบปลาหวานปลาเค็มซะส่วนใหญ่อาจจะแกงส้มบ้างใช่ไหมครับ
ครับ
ในเวอร์ชั่นสไตล์เชฟโจ้ก็เดี๋ยวให้เชฟโจ้แห่งร้านไคจินนะครับลองรังสรรค์ให้เราหน่อยแล้วกัน
ได้
สักเมนูระหว่างนี้เดี๋ยวทานอย่างอื่นรอไปก่อน
โอเค
รีบมานะเดี๋ยวอิ่มก่อน
ได้เลยพี่
ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมโอเค
เย้เชฟโจ้ลุย
มาแล้วครับ
อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนอันนี้คืออะไรครับ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวมาดู โอเคพร้อมไหมครับทุกคนมา
รอชมนะครับ
โน
โอ้ย ใครไปก่อไฟข้างในครับเนี่ย
ระวัง
ใจเย็นพี่
นะ ไฟไหม้เหรอครับ
มาแล้วครับมาฮีมาฮี
เปิดตัวอลังมากแต่ทำเพื่อ
ไม่มันมีความพิเศษใช่
มันมีเหตุผลใช่ไหม
เมื่อกี้ที่ยกมาในกล่องโฟมอ่ะอ๋อยังพี่เดี๋ยวใจเย็นโอ้โหเมื่อกี้ที่ยกกล่องโฟมมาเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยเสิร์ฟปลาดิบมันก็ธรรมดาเกินก็เลยทำการ
โอ้โห อ๋อ ครับ
smoke ควันเข้าไปก่อน แต่ก่อนจะ smoke ควันเนี่ยคือสิ่งแรกเลยที่จะทำปลาชิ้นนี้เนี่ยวันนี้ทำมาเป็น2เวอร์ชันนะครับผมเป็นเวอร์ชันที่ใช้ตะไคร่น้ำคลุกด้านนอก
ครับ จะใครนะ
สาหร่ายทะเล
ขยายความไหนเชฟโจ้ขยายความหน่อยสาหร่ายอะไรครับ
ไก่ มันมีสาหร่ายไก่กับสาหร่ายขนนกสองอย่างรวมกัน
เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ใหม่ที่พวกเราวิจัยกันอยู่นะครับเป็นสองสาหร่ายของไทยที่เพิ่มความนัวและรสชาติคล้ายเกลือแต่โซเดียมต่ำกว่า
ใช่ ครับผม
แล้วไงต่อเชฟโจ้
และก็อีกหนึ่งเวอร์ชั่นอันนี้ก็จะใช้เกลือกับเครื่องเทศที่ใช้ทำแฮมประมาณนั้นนะครับผมมาทำการเคี่ยวเอากลิ่น
อ๋อ
herb เข้าไปในเนื้อปลา
อ๋อคืออันเนี้ยภาษาอังกฤษเนี่ยในศัพท์เชฟนะครับเขาจะเรียกว่า pastrami
ครับผม
นะครับก็คือการใช้เกลือเครื่องเทศเนี่ยเพื่อถนอมตัวเนื้อปลาด้วยแล้วก็ช่วยดับกลิ่นคาวได้ด้วย คลุกมาแล้วอ๋อ
และ พิเศษในพิเศษตรงนี้แล้วก็คือลมควันเมื่อกี้ที่เห็น
อ่า
วันนี้เราใช้ควันจากว่านสาวหลง
โอ้
จากสวนนิชราธานี
นี่แล้วทำไมต้องสาวหลงอ่ะกินแล้วสาวจะหลงเหรอ
ก็ คนแล้วมีสาวไหม ไม่มี
ไม่ใช่ก็ไม่คิดว่าเนี่ย
พี่ตู่จะหลงเราไหม ไม่มีผล
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีผลไม่มีผลมีแค่กลิ่นอโรมาใช่
มันชื่อ แต่ว่าผมว่ากลิ่นมันไม่เหมือนกับกลิ่นไม้ไหม้นะก็ไม่เหมือนกลิ่นถ่านมันมีความเย็นเนาะเมนทัล
ใช่ อ่าฮะโอเคถ้างั้นไม่ต้องรอช้าพี่ชิมเลยครับเนี่ย
เนาะ
ไม่นั่นก็
เอาเลยอ๋อ
เลยจานพี่อันนั้นหมายถึงว่า
ครับผม
ทาน
เดี๋ยว
<laughs>
อันนี้คือชิมเลย
ชิมเลย
ไม่น่าเชื่อสาระตั้มก็จะเล่นมุกนี้
แต่ทุกคนแบบต้องอธิบายนะครับตอนนี้ทุกคนก็แบบ happy เฮฮาแต่ว่าเพลียมากเพลียแดด
ที่เขาบอกว่าเวลากินปลาให้กินที่หัวเหมือนแกงส้มอะครับ
อย่ามีใครห้ามพี่ตู่นะ
อย่านะอย่าห้ามนะ
ขอให้กินด้วย
ครับ
อ้าวงั้น
นี่เลยพี่
ครับ
ฐานะเจ้าภาพพี่โตขออนุญาต
เจ้าภาพฐานะเจ้าภาพเดี๋ยวมือ
จะกิน
เจ้าถิ่น
นี้คือ
วาซาบิอย่าง
เจ้า
ผมเลี้ยงใช่
เดียว
ถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นโอ้ยวาซาบิมันจะแน่นมากนะพี่ไปลองดู
ไหมฮะ
seafood ด้วย
ขอแซ่บๆใช่ไหม ถนอมอย่างดี
มันหอมอ่ะมีกลิ่นเหมือนแบบเหมือนถ่านเหมือนความหอมอะไรที่มาจากธรรมชาติอะครับ
จากการสโมกควันเมื่อกี้นี่แหละ
น้องหนึ่งเคยกินปลาอีโต้มอญดิบๆไหมไม่เคยเลยอ่ะ
โอเคไม่ต้องกินครับท่านั้น
ครั้งแรก ให้เชฟโจ้เอาให้เชฟโจ้เปิดซิงน้องหนึ่ง
อ๋อ เฮ้ยใจเย็นพี่
เอาเปิดประสบการณ์เปิดประสบการณ์อ่ะ
เปิดประสบการณ์การทานปลาดิบขออนุญาตนะครับ
เฮ้ยหัวพี่จองนะ
โห
เฮ้ยเอ็งอย่าเลียนแบบพี่ดิ
<laughs> ลอกกันบ้านลอกกันบ้าน
ลอกกันบ้านเลย
เด็กหลังแถว
มีกลิ่น เหมือนเครื่องเทศแล้วก็มีควันกลิ่นควัน
มีวุฒิลุยก่อนเลยเดี๋ยวผมปิดท้ายเองอร่อยเลย
นั้นนะผมขอแบบไม่จิ้ม อ๋อกลิ่นตีขึ้นจมูกดูสิ
กลิ่นควันมาก่อนเลยใช่
ใช่จมูกแดงเลยเนี่ยดูดิ
ใจเย็นพี่ไม่ได้ตีอย่างนั้นอ๋อเหรอ
โอเค คือไม่คาวเลยแล้วก็รสชาติ smooth อย่างที่บอกนะครับต้องลองครับมากินคือครั้งแรกกับการประสบการณ์ครับผม
ตาผมบ้างนะ
จากการทานดิบน้ำจิ้ม
หัวผมจองนะ
อย่างที่พูดเอาไว้นะครับกลิ่นแรกอย่างที่เราได้กลิ่นไปเนี่ยมันคือกลิ่นแบบมันคือความมันเป็นกลิ่นควันนั่นแหละแต่มันกลับมีความเย็นที่ติดมาด้วยกลิ่นเนื้อปลาแทบจะไม่เหลืออยู่แล้ว
คืออะไรนะ
โอ้ควันหอมมาก
ควันทำมาจาก
ถ้าใครรู้สึกว่าอยากแนะนำให้ใครที่เหมือนว่าอาจจะไม่คุ้นเคยกับกลิ่นปลาไทยเวลาทำปลาดิบอะครับเอาอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งเหลี่ยมในการเปลี่ยนมิติรสชาติที่น่าสนใจได้เพราะว่าบางทีปลาไทยเนี่ยไม่ใช่ว่าเหม็นคาวหรืออะไรแต่ว่ากลิ่นเขาอาจจะไม่ได้เหมือนกับปลาแซลมอนที่เขาคนอื่นคุ้นเคย
ใช่
อ่ะถ้าจะเริ่มเนี่ยวิธีนี้ก็ช่วยได้แต่ชอบมากเลยนะที่มันเติมเรียกว่าสีสันไปในตัวด้วยอ่ะแบบภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น herb crust ก็คือเหมือนแบบเป็นการพอกขอบด้านนอกด้วยสมุนไพรต่างๆนะครับ
ใช่
โอ้โหมันส่องไฟนี่แบบใสกิ้งครับมองทะลุเลยอ่ะ
เนื้อปลาเหรอพี่
ใช่
อ๋อ
แกมองผ่านเนื้อปลาไง
เฮ้ยนี่ชอบแบบนี้มากเพราะว่ามันมีกลิ่นหอมสาหร่ายที่ว่าส่งให้เนื้อปลาเนี่ยยิ่งทานง่ายขึ้นเยอะมากพูดแล้วอยากได้เครื่องดื่มเย็นๆสักแก้ว
อ้าวน้ำเปล่าเลยครับ
ครับตอนนี้เป็นอย่างนั้นสุราเป็นสิ่งไม่ดีนะครับเชฟโจ้ครับเชฟโจ้ครับชิมแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างหรือชิมหรือยัง
เออ ใช่ ผมชิมไปแล้วครับชิมแล้วจริงๆแล้วอ่ะถ้าเรามีเวลากับมันหน่อยผมว่าดี ดีมากๆแต่นี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีดีในเวลาที่เราทำกัน
โอเคนอกเหนือจากนั้นก็ประสบการณ์ทุกคนเป็นไงบ้างครับวันนี้เชฟโจ้เสียดายไม่ได้ตกปลาด้วยกันนะครับเป็นไงบ้างครับพี่ตู่วันนี้
ครับวันนี้ก็ร้อนครับ
อ้าว
แดดร้อนมากโต้มอญเยอะมากได้เห็นการแปรรูปปลาที่คุณภาพจากที่ว่าชาวบ้านก็จะเห็นว่ามันเป็นปลาที่ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ถูกแต่จริงๆแล้วส่วนตัวผมเองอ่ะผมคิดว่าเป็นปลาที่เนื้อเขาค่อนข้างดีนะ
อ่า ครับ อืม
ใช่ไหมครับผมว่าตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าเป็นคติปิดท้ายสำหรับเทปที่เราชอบพูดกันตอนจบกันนะครับเหมือนเดิมเรื่องของประสบการณ์ใครของไงเรื่องของรสชาติการได้ไปเห็นที่มาที่ไปของวัตถุดิบเองอะมันทำให้เกิดไอเดียผมว่าบางทีเนี่ยเวลาเรายึดติดกับการทำเทคนิคอาหารเดิมๆเนี่ยบางวัตถุดิบเขายังไม่ได้เปล่งประกายเวลาใครถามผมผมจะชอบบอกว่าไม่มีวัตถุดิบไหนดีที่สุดหรอกมันอยู่กับว่าคุณหาเหลี่ยมอะไรเพื่อทำให้เอกลักษณ์ของเขาออกมานะครับก็ฝากก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับใครที่อยากจะทดลองทำเมนูอาหารต่างๆแต่ว่าใครอยากสนุกมันกับการตกปลาแบบนี้ก็เดี๋ยวขึ้นเบอร์ของไตตู่ไว้ด้วยนะครับก็ที่ชุมพรมาบริการกันเองแล้วก็ skill ในการหาปลาเนี่ยบอกเลยตัว top ของประเทศแน่นอนยังไงก็ขอบคุณทุกคนเช่นเดียวกันนะครับน้องหนึ่งพี่วุฒิมาช่วยเราอีกแล้วนะครับร้านหมูปลาสายซิ่งวันนี้พ่อขอตัวพักผ่อนก่อนถ้าเกิด wrap up เทปค่อนข้างยืดเยื้อก็เพราะว่าความจริงแบต low มากเพราะว่าเราเริ่มประมาณตั้งแต่ตี 5นี่ก็เรียกว่าเกือบจะครบรอบละ เที่ยงคืนละยังไงก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ทุกกำลังใจสำคัญอยากเห็นพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคนหลงรสกับครอบครัวคนหัวครัวไปตะลุยตามหาวัตถุดิบหรือทำอะไรก็เขียนมาเยอะๆเสนอไอเดียมาอยากให้ไป collab กับใครจัดมาแล้วกันจะพยายามทำตามทุกคำแนะนำนะครับยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใน EP หน้ารักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครั
ซียู
บ โอ้ กินต่อกินต่อ